ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้จะมารวบรวมสินค้านะคะ ที่ขายดีประจำเดือนนี้ให้ฟังนะคะ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนกันยา กันยาเนาะ ก็จะแชร์ให้ฟังสินค้ายอดที่ขายได้เกิน ห้าสิบ เหรียญขึ้นไปนะคะ จอยอยากให้เรียนรู้แบรนด์ที่จอยขายที่สามารถทำกำไรได้เยอะนั่นเองนะ โอเค จอยเป็นแม่ค้าขายทั้งใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ ใน eBay เนี่ยเวลาเราขายได้นะคะ เราจะโดนหักเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน Poshmark เนี่ยเราจะโดนหักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยว่าจอยขายอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจอยจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็ให้ดูลักษณะแบบของเสื้อผ้าที่จอยขายได้ ดูว่าจอยขายแบรนด์อะไรไปนะคะ จะบอกทั้งราคาซื้อและก็ราคาขายนั่นเองนะ โอเค เรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์นะคะ Theory นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนเสื้อสเวตเตอร์เนาะ จอยได้มาแค่ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะ ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเริ่มที่จะหนาวแล้วนะคะ คนในอเมริกาเนี่ยเขาก็เลยเริ่มที่จะซื้อเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวใส่นั่นเองนะ แบรนด์นี้ดีนะคะ ใครเจอก็ลองหยิบมาขายดูนะ ต่อมาอันนี้เป็น Tina Turk นะคะ เป็นชุดเดรสแม็กซี่จอยได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ตัวนี้จะส่งไปที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ร้านจอยเนี่ยถ้าใครสนใจซื้อใน eBay เนี่ย ร้านจอยสามารถจัดส่งต่างประเทศด้วยก็รอสินค้าประมาณ สอง สัปดาห์นั่นเองเนาะ ต่อมามาเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็คือแบรนด์ Kate Spade จอยได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป แปดสิบ เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลย แต่ว่า แต่ว่าคือมาอย่างนี้ตัวนี้นะ ครั้งนี้เป็นการขายครั้งที่สามของจอยนะคะ ครั้งแรกขายไปลูกค้าใส่ไม่ได้ตีคืนกลับมา ครั้งที่สองนะคะ ลูกค้าก็ใส่ไม่ได้อีกนะคะ แล้วเขาก็ตีคืนกลับมา ส่วนครั้งที่สามเนี่ย ลูกค้าไม่ต่อราคาเลยนะคะ จอยขายได้ราคาเต็มเลยก็คือ แปดสิบ เหรียญเนาะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ แบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง สามารถขายได้นะ ของจอยเป็นสินค้ามือสองนะคะ เอ่อ ต่อมาเป็นกางเกงแบรนด์ Vince นะคะ ตัวนี้จอยซื้อมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ยี่สิบเก้า เหรียญที่ร้าน ที เจ Maxx นะคะ ตอนที่เขาลดราคาขายไปที่ เอ่อ หกสิบ เหรียญนะคะ ตัวนี้จอยขายไป หกสิบ เหรียญนะ ต่อมามาเป็นชุดเดรสนะคะ แบรนด์ Calvin Klein เป็นผ้าหนังเนาะ ตัวนี้จอยขายไปที่ ห้าสิบห้า เหรียญนะคะ จอยซื้อมาจากร้าน ที เจ Maxx มั้ง ไม่ได้ลดราคานะ ซื้อราคาเต็มด้วย สามสิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็เอามาขายนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นชุดเดรสเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าหนังแบรนด์ Calvin Klein นั่นเองนะคะ ตัวนี้ขายไปที่ ห้าสิบห้า เหรียญเหมือนกันซื้อมาที่ สามสิบเก้า เก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าจอยเลือกซื้อเนี่ยเฉพาะที่เป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะ เออไซส์เล็กๆเนี่ยจอยไม่ได้เลือกมานะคะ ก็เลือกตั้งแต่ไซส์ สิบสอง สิบสี่ สิบหก นะคะ พวก สี่ สี่ หก แปด อะไรเงี้ย คือไซส์ S จอยไม่ได้เลือกนะ ต่อมามาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือผ้าซาติน เดือนที่ผ่านมา สอง เดือนที่ผ่านมาผ้าซาตินขายดีมากนะคะ จอยซื้อมา ยี่สิบห้า เหรียญ ถ้าจอยจำไม่ผิดนะคะ ขายไปที่ร้อยสาม เออ ขายไปที่ร้อยเหรียญ ไม่ใช่ร้อยสามสิบ ขายไปที่ร้อยเหรียญนะคะ ตัวนี้คือได้กำไรดีมากนะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้อยากให้เรียนรู้เอาไว้นะคะ ตอนที่จอยเจอเนี่ย คือเจอป้ายปุ๊บจอยหยิบเลย ไม่ได้ดูด้วยว่ามีตำหนิหนักไหม แต่พอมาถ่ายรูปเนี่ย จะมาเห็นว่า เออ ตรงตัวกระเป๋าด้านหลังอะค่ะ ด้ายเนี่ยมันเริ่มมีหลุดออกมานะคะ ตอนแรกจอยว่าจอยจะเอาไปซ่อม จอยคิดไปคิดมา จอยไม่ซ่อมดีกว่านะคะ จอยก็ถ่ายรูปแล้วก็วงกลมให้แบบลูกค้าดูว่าสินค้าตัวนี้เรามีตำหนิตรงนี้นะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเขาก็ต่อรองราคาแล้วก็ซื้อนั่นเองนะคะ สุดท้ายตัวนี้นะ จอยตั้งราคาเอาไว้ที่ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนะ สินค้ามือสอง สินค้ามีตำหนินะคะ จอยขายไปที่ร้อยเหรียญ ซื้อมาหกเหรียญสี่สิบเก้า ขายไปที่ร้อยเหรียญนะคะ แบรนด์นี้ก็คือ Frank and Irene นั่นเอง ใครเจอแบรนด์นี้หยิบให้ไวเลยจริงๆ คือขายได้ราคามากๆ ไม่เข้าใจทำไมขายได้ราคาขนาดนี้ส่วนมากอ่ะ ผ้าของเขาอ่ะจะเป็นแบบผ้าออร์แกนิกนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบ minimal casual นั่นเองนะคะ ใครเจอหยิบให้ไวนะ แบรนด์นี้บอกเลย ต่อมาคือแบรนด์ Ted Baker นะคะ ตัวนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญนะคะ โอเค ต่อมามาเป็นกางเกง Jason Wu ค่ะ อันนี้เป็นผ้าหนังจอยซื้อตอนลดราคาน่าจะประมาณสักเดือนหกหรือเดือนเจ็ดนะ จอยซื้อมาน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสาม เหรียญหรือ สิบห้า เหรียญประมาณนี้นะคะ จอยขายไปที่ ห้าสิบสาม เหรียญนะคะ ลูกค้าต่อมา อ่ะ โอเค ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ก็แบบ ตัวนี้ก็แบบสุด สุดๆเลย ลูกค้าไม่ต่อเลย คือไม่ต่อและที่สำคัญนะ ตัวเนี้ยจอยไม่ได้เพิ่งซื้อนะ จอยซื้อมาน่าไม่ ไม่ต่ำกว่าสามปี จอยซื้อตัวนี้มาไม่ต่ำกว่าสามปีนะคะ แล้วเวลาที่เราโพสต์สินค้าลงใน อีเบย์ หรือ Poshmark เนี่ย ถ้าแบบระยะนานๆเกินแบบไปครึ่งปีแล้วเราไม่มีการขายไม่มีการแชร์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนสินค้าเราอะค่ะจะโดนลบลงมาเนาะ ด้วยที่สินค้าโดนลบลงมาเนี่ย คือจะก็ทำให้จอยจำไม่ได้ เพราะเราก็มีสินค้าเยอะเราก็จำไม่ได้ว่าเรามีสินค้า แล้วจอยเนี่ยมาเคลียร์สต็อกสินค้าในห้องทำสต็อก ก็เลยไปเจอ เลยมาเจอตัวนี้นะคะ พอเจอปุ๊บก็เอามาศึกษาก่อน แต่ก่อนเวลาจอยซื้อสินค้ามา จอยตั้งราคาขายเลย จอยไม่ค่อยศึกษาว่าเราจะต้องขายเท่าไหร่นะคะ ถ้าจอยจำไม่ผิดย้อนไป จอยน่าจะตั้งตัวนี้ไว้แบบ สามสิบสี่สิบ เหรียญ แล้วไม่มีใครซื้อด้วยนะ ไม่มีใครซื้อจนสินค้ามันโดนลบใช่ไหม แล้วครั้งนี้จอยเอามาถ่ายรูปใหม่ เรามาศึกษาดูว่าสินค้าตัวที่เรามีอ่ะ คนอื่นเขาขายกันเท่าไหร่ สินค้าตัวเนี้ยมันเรียกว่าอะไร มันมีชื่อเรียกรุ่นว่าอะไรนะคะ จอยก็มาศึกษา ศึกษาเสร็จเนี่ย พอเราไปเช็คใน อีเบย์ ว่าเขาขายกันตัวหนึ่งนะคะ เกินร้อยกว่าเหรียญ เพราะว่าสินค้าใหม่น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ เนาะ แล้วคนเขาก็ขายกันประมาณร้อยกว่าเหรียญ จอยก็ศึกษาแล้วจอยก็ตั้งราคาของจอยเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยกับเก้าเหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลย ไม่ต่อเลย จอยซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า อยู่กับจอยมานานด้วยนะ อยู่จนโดนลบสินค้าไปแล้วนั่นเองก็คือพอเอามาโพสต์ลงใหม่เนี่ย คือขายได้เร็วมาก แล้วขายได้ดีด้วยนะคะ ก็ถ้าใครเจอรุ่นนี้นะคะ ให้หยิบมาแล้วกันเนาะ ให้สังเกตดูดีๆ ผ้าไลนิ่งข้างในค่ะ จะเป็นลายดอท แล้วตรงคอปกอะค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็น เป็นคอปกทักซิโดนั่นเองนะคะ ก็เลยดีใจมากที่ขายตัวนี้ได้นะคะ ได้กำไรดีมากๆเลยนะ ต่อมามาเป็น เอ่อ แจ็คเก็ตนะคะ แบรนด์ J. Crew เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเป็นของผู้ชายนะ จอยซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ หกสิบ เหรียญนะ ของผู้ชายก็ขายได้เหมือนกัน ต่อมาอันนี้เป็นกระเป๋าหลุย อันนี้อยากจะแชร์ให้ดูนะคะ จริงๆเป็นกระเป๋าที่จอยซื้อมาใช้แหละ จอยซื้อมือสองจากเมืองไทย แล้วเราก็ใช้ได้ประมาณสักสิบครั้งแล้วแหละ เวลาจอยซื้อจอยซื้อมือสองเนาะ เพราะว่าถ้าไปซื้อของมือหนึ่งเนี่ย ราคาเดี๋ยวนี้คือแพงมาก รา- ราคาขึ้นทุกปีเลยสำหรับจอยจอยมองว่ามันแพงเกินไปนะคะ จอยก็ซื้อกระเป๋ามือสองมาใช้เนาะ เพราะว่าซื้อมาก็ใช้จริงๆ ใช้สมบุกสมบันจริงๆ เวลาไปไหนจอยก็ใช้เนาะ พอเรามองว่าเอ๊ะ พอมาสังเกตดูเอ๊ะใบนี้มันดูค่อนข้างเก่า ก็เลยเออไม่อยากได้แล้ว ก็เลยเอามาลงขายนั่นเอง ใช้เวลาขายนานไหม ก็ใช้เวลาขายนาน เพราะว่าจอยไม่ได้ขายราคาถูกนะคะ จอยขายกระเป๋าแล้วเราใช้แล้ว และเราก็ยังได้กำไรด้วยนะคะ ตัวนี้จอยน่าจะได้กำไรประมาณสัก สามพัน บาทนะคะ จอยใช้มาเวลาประมาณ สอง ปี แต่ว่าจอยเนี่ยใช้แบบรักษาเนาะ คือจอยไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะใช้เฉพาะเวลาที่เราจะไปไหน เราถึงจะหยิบเอามาใช้ พอเราไม่ได้ใช้เนี่ย จอยก็มีกระเป๋ายัดทรงเนาะ แล้วก็แบบเก็บใส่ถุงผ้า แล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เรียบร้อยนะคะ เวลาจอยใช้สินค้าเนี่ย ก็จะไม่ได้พังไม่ได้อะไรเนาะ ก็เลยทำให้จอยเนี่ยสามารถยังขายและทำกำไรได้นั่นเองเนาะ เออ ใบนี้จอยขายไปที่ ถ้าจำไม่ผิด ขายไปอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ขายไปที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ ใบนี้ก็ได้กำไรประมาณ สามพัน นะ อ่ะ ต่อมามาดูต่อนะ อันนี้จะเป็นใน Poshmark แล้วนะคะ มาดูชุดนี้ อันนี้เป็นชุด Dress เอ็ม เอ็ม La Fleur นั่นเอง น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่จอยมีนะคะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญนะคะ ใครเจอแบรนด์นี้หยิบมาขายนะ ต่อมาเป็น Theory นะคะ อันนี้เป็นชุด Dress ได้มา ยี่สิบห้า เหรียญ ขายไปที่ เจ็ดสิบ เหรียญ ซื้อตอน ที เจ Maxx ลดราคานะ ต่อมาเป็น Remy Brook นะคะ ตัวนี้ซื้อมา สามสิบเก้า เหรียญ ตอนช่วงประมาณกลางปีที่เขาลดราคานะคะ ขายไปที่ แปดสิบเก้า เหรียญนะ แบรนด์นี้ก็ดีใครเจอหยิบมานะ ต่อมาเป็น Veronica Bread นั่นเอง ซื้อมาตอนลดราคา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ยี่สิบ เหรียญย้อนไป สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนาะ ขายไป เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบไซส์เล็กไซส์ ยี่สิบห้า ปกติอะเสื้อผ้าไซส์เล็กๆเลยอะจอยจะไม่ค่อยหยิบ แต่ถ้าจอยไปเจอแบรนด์ที่คิดว่าเป็นแบรนด์ดี แล้วมันลดราคาถูกมากอะเออลดราคาถูกมากก็เลยเลือกเอามาขายนะคะ ก็เลยยังขายได้ขายไปที่ เจ็ดสิบ เหรียญเนาะ ต่อมาเป็นชุดออกงานเนาะ คือ White by Vera Wang นั่นเอง ซื้อมา สิบสี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาคือ Veronica Bread อีกแล้ว อันนี้จอยซื้อมา Nordstrom Rack น่าจะประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว ราคาซื้อน่าจะอยู่ประมาณแบบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เหรียญ จอยจำไม่ค่อยได้นะคะ ตัวนี้จอยขายไปที่ เก้าสิบ นะคะ ขายไปก็ยังได้กำไรเนาะ ปกติแบรนด์เนี้ยจะขายค่อนข้างดีนะ แต่ไม่เข้าใจทำไมแบบสเวตเตอร์ตัวนี้อยู่กับจอยมานานมากเลยนะคะ ลูกค้าต่อมาจอยก็เลยขายให้ ต่อมาแบรนด์นี้อยากให้รู้จักเอาไว้นะคะ ก็คือ Sézane นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ของทางฝรั่งเศสนะ ตัวนี้ก็ตัวนี้ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า ขายไป หกสิบ เหรียญนะคะ ของจอยเนี่ยเป็นตัวเล็กเนี่ยเทียบเท่ากับแบบไซส์สอง ไซส์ เอ็กซ์ เอส ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยสามารถขายได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญเลย จอยมักจะบอกเสมอว่าการที่เราจะตั้งราคาขายหรือว่าจะทำให้เราขายได้ช้าหรือขายได้เร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับแบรนด์ ขึ้นอยู่กับรูปทรง ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้า ขึ้นอยู่กับสี แล้วก็ขึ้นอยู่กับไซส์ พวกนี้เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราขายสินค้าได้ สมมุตินะจอยมีสินค้าอย่างตัวกางเกงเวโรนิก้าเนาะที่บอก ถ้าของจอยเป็นไซส์ใหญ่อะจอยสามารถขายได้ประมาณ แปดสิบ เหรียญเนาะ แต่ด้วยที่ของเรามันเป็นไซส์เล็กลงมา คนตัวเล็กอะมันค่อนข้างน้อยเนาะ คนตัวเล็กค่อนค่อนข้างน้อยก็เลยทำให้จอยเนี่ยขายได้กำไรที่น้อยลง แล้วถ้าเสื้อผ้าที่เรามีเนี่ยมันมีตำหนิ นะ มันมีตำหนิหรือมันแบบสีซีดอะไรไปเงี้ย มันก็ทำให้เราได้กำไรน้อยลงมาเหมือนกัน แล้วยิ่งแบรนด์ที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเราไปเจอแบรนด์เนี่ยที่คนเขานิยมนะ เป็นแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์เนมอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราขายได้กำไรมากขึ้นนะ คือจอยอย่างที่บอกเนาะ พวกเนี้ยมันเป็นปัจจัยในการขายเสื้อผ้ามือสองในอเมริกานะคะ ที่ประเทศอื่นจอยไม่รู้ เพราะจอยไม่ได้ขาย แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพที่จอยทำ แล้วจอยศึกษาเรียนรู้มาทำอาชีพนี้มาเนี่ย น่าจะ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว อันนี้คือประสบการณ์ของจอยที่จอยผ่านมา แล้วจอยก็เอามาแชร์ให้ฟัง จอยอยากแชร์ให้กับคนที่แบบอยากจะหารายได้เสริม อยากจะมีอาชีพทำที่นี่นะคะ ก็อันนี้แหละเนาะ จอยเลยเอาความรู้ที่จอยมีมาแชร์ให้ฟัง จอยก็เลยเลยหวังว่าแบบจะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เข้ามาฟังจอยนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค ต่อมาเวโรนิก้าอีกแล้ว อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นการขายครั้งที่สามของจอยนะ ตัวนี้ขายไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ จอยได้มา สี่สิบเก้า เหรียญนะคะ แต่ว่าลูกค้าให้ feedback จอยไม่ดี คือเขา ส่งข้อความมา เขาบอกว่ามันตัวเล็กนะคะ แต่ว่าการซื้อขายเสื้อผ้าใน Poshmark เนี่ย ถ้าสินค้าเราไม่มีตำหนินะคะ ลูกค้าไม่สามารถคืนเราได้นะคะ เพราะว่าเขาซื้อไปใส่ไม่ได้ คือเราเนี่ยบอกรายละเอียดหมดแล้วว่า เอ๊ะ รอบอกเท่าไหร่ รอบเอ รอบเอวเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าเนี่ยจะต้องเช็คให้ดีว่าตัวเองอ่ะสามารถใส่ได้ไหม เพราะอย่างที่บอกถ้าใส่ไม่ได้ไม่สามารถคืนได้นะคะ แตกต่างจากใน อีเบย์ ใน อีเบย์ เนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรสามารถคืนได้หมด มีตำหนิไม่มีตำหนิใส่ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ไม่ได้เนี่ยลูกค้าจะต้องเป็นคนจ่ายค่าขนส่งไปและค่าขนส่งกลับนั่นเองนะคะ แต่สามารถคืนได้ใน Poshmark คืนไม่ได้นั่นเองนะคะ ด้วยที่เขาคืนไม่ได้เนี่ย แล้วเขาก็ใส่ไม่ได้ เขาก็เลยให้ feedback จอยไม่ดี โดยที่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเรา มันเป็นความผิดของลูกค้าเองเนาะ อันนี้จอยก็เลยทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอยก็ไม่สามารถคืนสินค้าได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นการตัดสินใจของทาง Poshmark ว่าเขาจะให้คืนไหมก่อนที่จะทำ return คืนเนี่ย เขาก็จะถามเหตุผลก่อนว่าเพราะอะไรนั่นเองเนาะ จอยว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีของทาง Poshmark เนาะ ที่แบบเขามีระบบแบบนี้เขาเป็นคนตัดสินใจนะคะ ผู้ซื้อผู้ขายไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจนั่นเอง จอยเลยชอบระบบนี้ของ Poshmark เนาะ อันนี้คือข้อดีของเขานะคะ โอเค ต่อมามาเป็นเสื้อ แจ็คเก็ต blazer ช่วงนี้ blazer ขายดีมาก บอกเลยใครอยากขายต้องรีบซื้อขายช่วงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Talbot จอยซื้อมา เจ็ดสิบเก้า ไม่ใช่ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นแจ็คเก็ต J. Crew อีกแล้วของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ อันนี้เป็นผ้า velvet เนาะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไปที่ สี่สิบเก้า เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลย ต่อมาเป็นเสื้อสเวตเตอร์แบรนด์ Maeve นะคะ จอยจำได้ซื้อมาปีที่แล้ว น่าจะซื้อมา สามสิบเก้า เหรียญตอนที่เขาไม่ได้ลดราคา เพราะว่าเราไปเจอแบรนด์เป็น Anthropologie แล้วคิดว่าเป็นไซส์ใหญ่ด้วย แล้วน่าจะขายได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าส่วนมากก็ชอบต่ออยู่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะคะ จอยก็เลยตัดสินใจขายไปนะคะ โดยที่จอยก็แบบไม่ได้อะไรเลย ก็คิดว่าไม่เป็นไรนะ เออ ให้ลูกค้าเขาเอาไปใส่เนาะ เพราะว่าสินค้าอยู่กับจอยมาครบปีนึงแล้วเนาะ ต่อมาเป็น Ella Queen ค่ะ เป็นแจ็คเก็ตตัวนี้ขายไปได้ดีมากเลย ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไปที่ เจ็ดสิบ เหรียญ ถ้าใครเจอแบรนด์นี้นะ ลองเลือกซื้อหยิบมาขายดู ต่อมาอันนี้ก็เป็นการขายที่ดีมากๆเลยนะคะ ปกติเนี่ยจอยหยุดซื้อแบรนด์ J. Crew มาสักพักใหญ่นะคะ เพราะว่าที่สินค้าที่จอยมีส่วนมากจะเป็นเสื้อเนาะ ถ้าย้อนไปปีที่แล้วกับปีก่อนจอยเน้นหาเสื้อมาเยอะ แต่ปีนี้จอยไม่ค่อยขายเสื้อเท่าไหร่ จอยมาเน้นขายที่จะเป็นชุดเดรส เน้นขายกางเกง เราก็จะเป็น blazer ซะส่วนใหญ่ที่จอยขายปีนี้นะคะ แล้วพอเราเริ่มกลับมาขายชุดเดรสใหม่เนี่ย แล้วจอยขายได้ที่เป็นแบรนด์ J. Crew นะคะ ก็เลยเป็นไอเดียให้ให้จอยอีกว่า เอ๊ะ เออ แบรนด์ J. Crew ก็ยังขายได้ช่วงนี้จอยก็เลยลองเลือกซื้อกลับมาขายใหม่นะ แล้วก็ขายตัวนี้ได้เป็นอะไรที่แบบว่า อันนี้เป็นผ้าวูนะคะ แบรนด์ J. Crew เนี่ยให้ดูดีๆ เพราะว่าเขามีป้าย label เยอะมากนะคะ แนะนำให้เข้า Google นะคะ ให้พิมพ์แบรนด์ J. Crew แล้วก็ label เข้าไปศึกษาดูว่าเขามีป้ายแบบไหนบ้าง เขามีป้ายเยอะมากนะคะ ตัวนี้จะเป็น J. Crew สามหกห้า นะคะ ก็คือ สามหกห้า นั่นเอง แล้วรุ่นนี้เป็นผ้าวู ราคาแบบได้กำไรดีมาก ดีจนแบบตกใจนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นของมือหนึ่งเขาขายกันอยู่ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน เนาะ ของใหม่ จอยขายไปเนี่ยเป็นของมือสองนะคะ ขายไปที่ หกสิบสอง เหรียญ ซื้อมา เจ็ด เหรียญ เก้าสิบเก้า นะ จอยมักจะบอกเสมอก่อนโพสต์สินค้าลงเนี่ย เช็คดูก่อนว่าสินค้าที่เรามีเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นจอยแต่ก่อนเจอชุดเดรสแบบนี้มาขาย สามสิบ ขาย สามสิบห้า เออ เป็นสมัยก่อนคือไม่เช็คไง แต่พอปีนี้จอยเช็คมากขึ้น ทำการบ้านมากขึ้นก่อนที่เราจะโพสต์สินค้าขายก็เลยทำให้จอยได้กำไรมากขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างฟังสินค้าที่จอยขายได้นะคะ อันนี้คือสินค้าที่จอยขายได้ยอดเกิน ห้าสิบ เหรียญขึ้นไปเนาะ สินค้าที่ขายได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ แบบว่าอยู่พื้นๆอะไรเงี้ย จอยไม่ได้แชร์ให้ดูเนาะ จอยพยายามอยากจะแชร์สินค้าที่จอยขายได้กำไรดีๆให้ฟังนั่นเองเนาะ จอยหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของจอยนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่สองแล้วที่จอยทำสินค้าขายดีประจำเดือนนะคะ เดือนนี้เดือนอะไรกันยาเนาะ เดือนกันยาให้ฟังนั่นเอง ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ จอยฝากหน่อยเดี๋ยวกลางเดือนจะบินกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะได้สินค้าที่จอยขายอยู่ในร้านนะคะ ด้านใต้คลิปอะค่ะ จอยจะมีลิงก์ อีเบย์ นะคะ ลอง ลองแวะเข้าไปดูว่าชอบสินค้าตัวไหน ชอบแล้วทักมาที่ Facebook จอยนะคะ เดี๋ยวจอยจะหิ้วสินค้ากลับไปให้ จะได้ไม่ต้องเสียค่าขนส่ง เพราะว่าค่าขนส่งเนี่ย ส่งกลับเมืองไทยอะขั้นต่ำนะ แปดร้อย บาทขั้นต่ำนะคะ นะ ใครอยากได้บอกมาเดี๋ยวหิ้วเอากลับไปให้นั่นเองนะคะ โอเค ยังไงวันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ